สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ride with T วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมารู้จักกับรถสปอร์ต full fairing อีกหนึ่งรุ่นที่กำลังได้รับความสนใจมากในกลุ่มไบเกอร์สายสปอร์ต นั่นก็คือ GPX RAZER สองร้อยยี่สิบ รถสปอร์ตสัญชาติไทยที่ออกแบบมาเอาใจคนรักความแรง ความหล่อและการใช้งานในชีวิตประจำวันวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูรายละเอียดแบบรอบคัน ตั้งแต่ดีไซน์สมรรถนะเครื่องยนต์ช่วงล่างระบบเบรกความรู้สึกในการขับขี่ไปจนถึงราคาจำหน่ายในประเทศไทย ใครที่กำลังมองหารถสปอร์ตระดับ สองร้อย ซีซี ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาด ถ้าพูดถึง GPX RAZER สองร้อยยี่สิบ สิ่งแรกที่เห็นแล้วต้องสะดุดตาทันทีคือรูปลักษณ์ภายนอก ตัวรถมาในสไตล์สปอร์ต full fairing เต็มรูปแบบ เส้นสายคมเข้มดูดุดันตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงท้ายรถ แฟริงออกแบบให้มีมิติค่อนข้างชัด ทำให้รถดูใหญ่และพรีเมียมเกินคลาสเมื่อเทียบกับรถในพิกัดเดียวกัน ไฟหน้าดีไซน์เฉียบคมสไตล์สปอร์ตแท้ให้ความรู้สึกเหมือนรถซูเปอร์สปอร์ตขนาดใหญ่ ไฟหน้าเป็นแบบเลดช่วยเพิ่มความสว่างและประหยัดพลังงาน แถมยังให้ลุคที่ทันสมัยมาก ด้านข้างของตัวรถจะเห็นแฟริงที่ออกแบบให้รับลมได้ดี มีช่องลมและเส้นสายที่เน้นความเร็วและความแรง ถังน้ำมันออกแบบมาให้ดูบึกบึนแต่ยังคงให้ท่านั่งที่กระชับเข่าหนีบถังได้ง่ายเบาะนั่งเป็นแบบสปอร์ตแยกส่วนระหว่างผู้ขี่และผู้ซ้อน ทรงเบาะออกแบบให้เข้ากับสรีระช่วยให้ขี่ทางไกลได้ไม่เมื่อยง่าย ท้ายรถเชิดขึ้นเล็กน้อยเพิ่มอารมณ์สปอร์ตแบบรถแข่ง ด้านท้ายของ GPX RAZER สองร้อยยี่สิบ มาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์สปอร์ตให้ความสว่างชัดเจนในเวลากลางคืน ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ ท่อไอเสียออกแบบให้ดูสปอร์ตเข้ากับตัวรถโดยรวมไม่ยื่นยาวเกินไปทำให้รถดูคล่องตัว ในส่วนของเครื่องยนต์ GPX RAZER สองร้อยยี่สิบ ใช้เครื่องยนต์ขนาด สองร้อยยี่สิบ ซีซี แบบสูบเดียวระบายความร้อนด้วยน้ำเครื่องยนต์ตัวนี้ให้พละกำลังที่เพียงพอสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง การตอบสนองของคันเร่งทำได้ดีเปิดคันเร่งมาแรงในรอบต้นถึงกลาง เหมาะกับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะขี่ไปทำงานขี่เที่ยวหรือขี่ออกทริปเครื่องยนต์ให้แรงบิดที่ดีทำให้การเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจ ระบบเกียร์เป็นแบบเกียร์ธรรมดาเข้าเกียร์ได้ค่อนข้างนุ่มเข้าเกียร์ง่ายไม่กระด้างเหมาะทั้งมือใหม่และคนที่มีประสบการณ์ในการขับขี่รถสปอร์ตมาก่อน เสียงเครื่องยนต์มีเอกลักษณ์ฟังแล้วให้ความรู้สึกสปอร์ตไม่ดังเกินไปจนรบกวนแต่ก็ไม่เงียบจนขาดอารมณ์ ช่วงล่างของ GPX RAZER สองร้อยยี่สิบ ถือว่าให้มาค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับราคา ด้านหน้าเป็นโช้คอัพแบบหัวกลับสีทอง เพิ่มทั้งความสวยงามและสมรรถนะในการยึดเกาะถนน ช่วยให้การเข้าโค้งมั่นใจมากขึ้น ด้านหลังเป็นโช้คอัพเดี่ยวปรับเซตมาให้เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง ซับแรงกระแทกได้ดีไม่กระด้างเกินไป ระบบเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกขนาดใหญ่ ให้แรงเบรกที่มั่นใจใช้งานได้ดีทั้งในความเร็วต่ำและความเร็วสูง ด้านหลังเป็นดิสเบรกเช่นกันช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ การควบคุมรถทำได้ง่ายรถมีน้ำหนักที่สมดุลไม่หนักหรือเบาจนเกินไปทำให้ควบคุมได้ดีแม้ในความเร็วต่ำ ในเรื่องของท่านั่ง GPX RAZER สองร้อยยี่สิบ ถูกออกแบบมาให้เป็นสปอร์ตที่ยังขี่สบาย แฮนด์ไม่ต่ำจนเกินไปทำให้ไม่ต้องก้มมากเหมือนรถซูเปอร์สปอร์ตเต็มตัว เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ใครที่ขี่ในเมืองบ่อยหรือขี่ระยะไกลจะไม่รู้สึกเมื่อยล้ามากนัก เรือนไมล์ของ GPX RAZER สองร้อยยี่สิบ เป็นแบบดิจิทัลแสดงผลข้อมูลครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นความเร็วรอบเครื่องระดับน้ำมันระยะทางและไฟเตือนต่างๆ หน้าจออ่านง่ายมองเห็นชัดทั้งกลางวันและกลางคืน เพิ่มความสะดวกในการใช้งาน ถ้าพูดถึงความรู้สึกในการขับขี่จริง GPX RAZER สองร้อยยี่สิบ ให้ความรู้สึกเป็นมิตรกับผู้ขี่ รถออกตัวง่ายไม่กระชากควบคุมง่ายเข้าโค้งได้มั่นใจด้วยช่วงล่าง และยางที่ให้มาทำให้รถเกาะถนนดีในระดับหนึ่งเหมาะกับทั้งมือใหม่ที่อยากเริ่มต้นขี่รถสปอร์ต และคนที่อยากได้รถสปอร์ตไว้ใช้งานทุกวัน อีกจุดหนึ่งที่หลายคนให้ความสนใจคือเรื่องของค่าบำรุงรักษา GPX เป็นแบรนด์ไทยที่มีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ ค่าอะไหล่และค่าดูแลรักษาถือว่าไม่สูงเมื่อเทียบกับรถสปอร์ตจากแบรนด์ต่างประเทศ ทำให้ผู้ใช้งานสบายใจในระยะยาว มาถึงเรื่องราคาที่หลายคนรอคอย GPX RAZER สองร้อยยี่สิบ วางจำหน่ายในประเทศไทยด้วยราคาประมาณ หนึ่งแสน ต้นๆ ถึงกลางๆ แล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นและแต่ละดีลเลอร์ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับดีไซน์ สมรรถนะและออปชันที่ให้มาใครที่อยากได้รถสปอร์ต full fairing หน้าตาหล่อ ดุดัน ในงบประมาณที่จับต้องได้รุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก สรุปแล้ว GPX RAZER สองร้อยยี่สิบ เป็นรถสปอร์ตอีกหนึ่งรุ่นที่ตอบโจทย์คนไทยได้ดี ทั้งในเรื่องของดีไซน์สมรรถนะการใช้งานจริง และราคาเหมาะสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นเข้าสู่โลกของรถสปอร์ต หรือคนที่อยากได้รถสปอร์ตไว้ขี่ทุกวันโดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายมากเกินไป ถ้าชอบรีวิวแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Ride with T ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆ และทริปขี่รถสนุกๆในครั้งต่อไปวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ